สวัสดีครับผมครับ แรงนี้ครับผมสิมาใส่เบ็ดหลังบ้านเขยโอนครับน้ำก็ ขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับผมว่าขึ้นมา หลายส่ำใดครับแต่ว่า มื้อนี้สิมาลองใส่เบ็ดนะครับเป็นเบ็ดโฟมครับผม หลังบ้านเขยโอนครับ เป็นลำน้ำฮีครับหนุนขึ้นมาครับ โอเคครับผมไปลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไหมนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยครับ เบ็ดโฟมครับ ยี่สิบกว่าหลังครับ เอาครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมอีกสัก ชั่วโมงพุ่นละครับผมก็จะมายามครับผม เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม ครับผม ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมยามก็ได้ครับเดี๋ยวได้ไม่ได้เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ้งครับผม เพราะว่าบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับผมใช้มือถือถ่ายครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ทุกท่านครับ เบ็ดตัวนี้ครับจมน้ำลงไปครับอยู่ในกอหญ้าเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาต นะครับ ไล่ดูครับว่า มีตัวไหมนะครับผมเห็นไหม ลงไปอยู่ในน้ำเลยครับผม เดี๋ยว มาลุ้นกันครับ ทุกท่านครับ เป็นปลาไหลครับผม นี่ครับปลาไหลครับเป็นปลาไหลครับ อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาขึ้นก่อนนะครับผม นี่ครับปลาไหลครับตัวเหลืองๆเลยครับ ทุกท่านครับ ก็ ยามเบ็ดนะครับได้ ปลาไหล หนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับค่อยไป ยามใหม่อีกรอบหนึ่งครับผม เดี๋ยวไปดูกันตอนเช้าครับ ครับผมตอนนี้เช้าแล้วครับผม พามายามเบ็ดครับผม ขึ้นได้ปลาไหลตัวหนึ่งครับ มาลุ้นครับเช้านี้ ว่าจะได้ตัวไหมนะครับ เอาแล้วครับเจอแล้วครับเป็นหลัง ดึงดื้อดึงดื้อแล้วไม่รู้งูหรือปลานะครับเพราะว่าใส่เหยื่อเขียดไว้ ดูท่าทางน่าจะเป็นงูครับผม เอา เห็นตั้งหัวไปตั้งไกลแล้วครับงูครับ ปลาไหลโคกครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งครับ หลังแรกแหกมันครับงูครับ ใส่เหยื่อเขียดไว้หลังหนึ่ง ครับ ดึงดื้อดึงดื้อเบิ่งไกลๆว่าเป็น ปลาโอ้ย เฮ็ดจังได๋ละบาดเนี่ย <laughs> เหยียบหัวกันดึงเบ็ดว่ะเดี๋ยววันนี้สิก่อน <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งหลังอื่นกันครับผม ครับผม ตอนเช้าบ่ได้จักตัวครับผม ได้แต่งูครับผม ได้ปลาไหลเมื่อคืนนะครับ ได้ปลาไหลโคกตอนเช้าครับผม โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ